วันนี้เรามากันที่การอบรมหลักสูตรการแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูง พปสรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องแกรนด์บอลรูม ชั้น สอง โรงแรมชาเทรียมแกรนด์กรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจาก ดรวิทูล สีมาโชคดี ประธานหลักสูตร พปส กล่าวให้การต้อนรับ ดรสุวิทย์ ธนิยวัน รองประธานกรรมการบริหารหลักสูตร ดำเนินรายการในการอบรมในช่วงแรกได้รับเกียรติจากนายแพทย์สันใจยอดศิลป์ ประธานกรรมการกลุ่ม Wellness World เป็นวิทยากร บรรยายในหัวข้อ Behavioral Medical New Wellness Business for Thailand ได้อธิบายถึงขั้นตอนต่างๆ รวมถึงการวางแผนงานในการผ่าตัดโรคหัวใจ และผลลัพธ์ในขั้นตอนการรักษาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจากนั้นเป็นการบรรยายจากนายแพทย์ธนี ธนิยวัน อาจารย์แพทย์โรคปอด วิกฤตบำบัด และการปลูกถ่ายปอด Harvard Medical School ประเทศสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อ Sleep Hygiene for Longevity ได้ให้ข้อมูลต่างๆในการทำ Sleep Test การนอนหลับ ขั้นตอนการแก้ไขอาการนอนไม่หลับพื้นฐาน การปรับตัวในการพักผ่อนน้อย เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เพื่อเป็นการชะลอวัยจากข้อมูลเชิงลึกอีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนข้อซักถามจากผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การแพทย์เพื่อปวงประชา สำหรับผู้บริหารระดับสูง พปสรุ่นที่หนึ่งอีกด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่องของการนอนหลับนะครับ แล้วก็เรื่องของการชะลอวัยเกี่ยวข้องการนอนหลับ ผมก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการบรรยายของผมในวันนี้นะครับ การนอนหลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของสมาธิสติ รวมทั้งโรคประจำตัวต่างๆ ซึ่งมันก็ถ้าเรานอนหลับได้ดีเนี่ยโรคพวกนี้หลายๆโรคก็จะสามารถป้องกันได้นะครับ ผมก็หวังว่าการบรรยายในวันนี้ของผมเนี่ยจะช่วยทำให้หลายๆคนมีความเข้าใจในเรื่องของการนอนหลับมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปสู่การเข้าใจการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อหวังว่าเราจะสามารถชะลอวัยของเราทุกๆคนได้เป็นอย่างอย่างดีนะครับ
หลักสูตรการแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ พปสรุ่นที่หนึ่งเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่วันนี้เนี่ยมีนายแพทย์คุณหมอทั้งสองท่านนะครับชื่อดังก็คือคุณหมอสันใจยอดสิงห์แล้วก็คุณหมอที่ยืนข้างๆผมนี่คือคุณหมอธนีธนิยวันนะครับท่านมาจากอเมริกาเลยทั้งสองท่านก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะคุณหมอธนีธนิยวันเนี่ยท่านมาพูดถึงเรื่องการชะลอวัยและก็การนอนหลับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับซึ่งในหลักสูตรเนี่ยตั้งใจแล้วก็สรรหาวิทยากรที่มีคุณภาพเนี่ยมาบรรยายเพื่อประโยชน์ สูงสุดของผู้เข้าอบรมทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอธนีมากๆนะครับที่ให้เกียรติมา อุตส่าห์แวะมาจากอเมริกาแล้วแวะมาบรรยายให้เราในวันนี้นะฮะเป็นสองชั่วโมงที่สั้นๆ แต่ว่า ได้ถามผู้ฟังและผู้เข้าอบรมแล้วว่าได้ประโยชน์มหาศาลครับ ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
กิจกรรมของหลักสูตรแพทย์เพื่อปวงประชาวันนี้เนี่ยเราก็มีแพทย์มาให้ความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพในเชิงธรรมชาติกับอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญค่อนข้างมากคือเรื่องของคุณภาพการนอนหลับนะครับซึ่งบังเอิญเราก็โชคดีมากที่ได้ คุณหมอธนีเทนยวันจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยมาให้ความรู้ความเข้าใจของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนั้นเนี่ยควรจะเป็นเช่นไรแล้วก็ปัญหาแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องถ้าหากว่าเรามีปัญหาในการนอนหลับนะทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนอนไม่หลับเลยหรือการที่มีการภาวะนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยจะแก้ไขได้อย่างไรอันนี้คุณหมอก็ได้ให้ความรู้ความเข้าใจกับพวกเราเป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับหลักสูตรของเราที่ได้ ตอบสนองสังคมโดยการให้ความรู้ที่ ดีที่ถูกต้องทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ปฏิบัติได้เป็นอย่างดีนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็มีมีการจัดบูธนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การแก้ไขภาวะหยุดหายใจขณะหลับการใช้เครื่อง ช่วยหายใจเชื่อเครื่อง ซี แพป แล้วก็การใช้ยาสมุนไพรต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องของการดูแลร่างกายเรื่องของ การดูแล สุขภาพของกระเพาะอาหารเรื่องกัดไบโอมอย่างนี้เป็นต้นครับก็เข้าใจว่าในวันนี้เนี่ยก็ ผู้ที่มาฟังการบรรยายก็ได้รับความรู้เป็นอย่างดี
และในช่วงท้ายเป็นการสันทนาการ จัดโดยผู้เข้าอบรมกลุ่มยุโรป เพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันภายในคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตร การแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูง พปสรุ่นที่หนึ่งอีกด้วยค่ะ